ข้องหลวงก็
เออ
ต้องมันทำดอกทำมันอย่างได้หมดนะ
ครับ
ทานเนี่ยทานจะเป็น หวายใจเนี่ย
เออเออได้
เออ
งาม
หมด
กระดาษที่
ไม้นะมันแบบไหวนั่น
อืม อืม
มันแสน
ดอกไม้จันทร์เนาะทำหมดอ่ะ
ดอก หรือพระธาตุมันก็ทำ
อืม
มันตีรูปแบบไปติ๊กๆมันก็คือว่าคนเข้าไปโละโละอ่ะ
แม่น
ปะตุย
นี่พอโทรศัพท์
เนี่ยอันก็ เสนอไปตั้งอบตให้คนเฒ่าไปดูงานตรงนั้นก็ได้
อืม
พาคนเฒ่าไปดูงานเรื่องจักสานโอ้สุดยอดเลยไปหอนะ
ชนโล่เลยส่งแน่นี่เขาคนโทรศัพท์
อืมสลอนกับไอ้ตุ๋ยน่ะสุดยอดเลยเนี่ย
เออออกผมคิดคนเดียวเลยกำลัง ครูบาแก้วว่าไม่ให้ไผ่แสนนี่เนาะ
เราส่งหน้าไหนแล้วก็จะ
ตั้งตีน
เอา ทั้งจริงก็
อ๋อตีนตีนให้มันม่อน
แสนทั้งรัวก็จะ
ยองได้
แสนเฮ้ยครูบาที่ เออลุ่มนี่แค่ขุนแหดเนี่ย
อ่า
มันก็มาพระพ่อพ่อแสนนะ น้ำเตะงำวะ เป็นเป็นไอ้
ตีนมันเนาะ
แสมแค่ตั้งแสม หมดที่ท่านที่นี่แสมที่ ไว้สองแสมบอลดู คนนี้เราดิว
อ๋อที่นี่ที่เขาเอารูปแบบนั้นบอกแปลงครับแค่ทางแซม
คนนั้นก็พอคือพอตุยแปลงอ่ะ
ธรรมชาตินะ ธรรมชาตินะ
เออ
เป็นธรรมชาติดีนะ
เฮ้ย ได้ นี่ก็ไว้นี่เลย
คนถึงบอกก็บอกพอกำนันทรงจะมีอย่างของขายได้นะบอกเอามาเลยผมก็จะมีการนัดของชมรมผู้สูงอายุเจ็ดวันนี้จะมีวัน
อืม
วันใดโมเดี๋ยวเปิ้นจะประชุมเปิ้นจะเปิ้นมีตีแล้วนะที่เปิดในกาดนี่
อืม
แมนโอเคเข้าใจมันเข้าใจเขาจะเอาคนนี่แกเขาจะเอาคนมาคิดมาทำนี่มันต้องคิดหนักมันต้องใช้
อืมแม่น แม่น
แม่นแม่น
เวลา อย่าง
เอาคนด้วย
อ่ามันต้องมันต้องอู้
ก็
ใจ
ก่อนเออใจ
ใจมั่นใจเที่ยงดิ
ใจมั่นใจถึง
ต้องใจถึงใจมั่น
เรื่องคนเนี่ยเรื่องความเข้าใจกับ
หันมันดีนะมันโคตรสาร
จะไปคิดว่าเอ้ยรายได้
งาม
อ่า
แต่อี บัตรกินอ่ะ มันอยู่ถึงวันมันได้ก็แต่มันมาได้
มัน <coughs>
เราต้องทำรายได้ของเขาวันน้อยก็ยังดี อันนี้ก็แล้วเนาะอยู่มาได้ก่อน
อันนี้ อันนี้ บอก ผมคิดเรื่องนี้มาเมื่อละผมจบละผมบอกพอแล้ว ว่าผมจะทำคนเดียวละผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานพ่อพอละ ว่าไปอู้กับคนมันก็บอกมีมันก็บอกปิดละมันบ่มีน้ำยาละ เพราะว่า เที่ยวว่าวละ <laughs> แล้ว เราอย่ามาตังบุญก็เอาละในความคิดนะถ้ามาตังบุญจะเป็นสะพานบุญให้กับคนเขาจะเขาจะ ศาสนาพุทธเขาเนี่ยบ่เผยแพร่บ่ทำบ่ บ่เหมือนกับว่าบ่บ่โปรโมทอะบ่จกบ่จักบ่จูงบ่จวนกันนะคนตึกกับตึกตึกกับตึกตึกกับโจมกันไปให้หมด มันจะโจมมันติ๊กติ๊กเขาต้องฟื้นเขาต้องทำตัวเนี้ยเขาหมู่เขาที่มีความคิดเนี่ยต้องมาเดินตัวนี้ เดินตัวนี้มันจะได้มันจะได้บุญแล้วมันจะได้ มันจะได้คนมันจะได้เฮียนหูตรงนี้ไปคนเขาใจเย็นย้อนอย่างอี้นะ
แม่น
ใจเย็นเอ้เนี่ยไปทางมันจะใจเย็นจะห้าวจะเอาสตางค์ติ๊กติ๊กอะถ้ามาอี้แล้วมันจะเริ่มบุญมันจะหัน
อืม
บุญที่จะได้กับเขาเนี่ยคือที่จะมาก้ามมันหนุนเขาอะ เขาอุ่นใจบุญก้ามบุญหนุนนะ
แม่น
บุญก้ามบุญจูเป็นเนี่ยบุญก้ามบุญจูมันแตะมันได้นั้นได้นี่มาเนี่ยอยู่อยู่เขาวัดพ่อหาอย่างหันแล้วได้นั้นมา
โอ้ เออ
รับจ่ายหันแล้วดันไปซื้อเลขถูกเลขมาอ่ะก็มีอ่ะเออแต่นะ
อืม
บุญกรรมบุญจูถูกเลขนี้บัดใจว่าแบบคนบ่มีบุญแต่ว่าบัดถูกนะบัด
เออถูก
อืม
ถูก
ได้กี่เนาะพุทโธ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบางครั้งมันกล่ำมัน
เนาะ โอ้โหไม่ได้ได้เอาสามหนึ่งหนึ่งสามเขาก็เลิกเบอร์ละร้อย เออหยุดพักก่อน
บางคนนี่ก็ค่อยมาบุญขนาดละมันมีไผ่จักจูนมันมีไผ่เปิดทางช่วย
แปะ
แม่นแม่น
เขาเปิดทางให้เขาอย่างเขาไปบอกบุญเรื่องน้ำ ที่ครูบาศรีวิชัยอ่ะ
ครับครับ
ฮันพลขนาดเลย พอเนี่ยคนก็หู้จักชื่อครูบาศรีวิชัยนักขนาดไหนพอเขาไปเปิดบุญเฮ้ยอ่ะคนได้ก็
อืม
ให้ทำบุญเขาก็ได้เป็นสะพานเขาเป็นสะพานบุญให้เขาเขาก็ได้ทำบุญโดยครูบาศรีวิชัยบุญนั้นนะก็จะเข้าจิตเข้าใจเขาไปเรื่อยๆ ในบุญสามองค์ครูบาทั้งหลายเนี่ยที่ว่าแผ่นดินบุญของอำเภอลี้เขาเนี่ย
แม่นความเข้าใจมั่นใจเที่ยง
เออเขานะครับเข้าใจมั่นแต่เที่ยงนะเขาเป็นบุญตัวเนี้ยเขาจะจะเอาไปตรงนี้ความคิดผมนะประธาน
ครับครับ
ผมเรื่องเรื่องอาชีพเรื่องอย่างตรงนั้นนี้ ผมจะให้ความคิดแล้วแล้วผมจะจะไปจักจุงจะไปจวนจะไปทำนี้ผมไม่ค่อยไหวละผมคิดละผมจะมาแนวนี้แนวนี้
พอกำนั้นผมจะบอกกันนะ จริงๆเขาบ่าอันนั้นเนาะละอ่อนหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามละอ่อนไม่อ่ะมันบักไข่มาอยู่กับหมู่เฮาเลยอ่ะ
อ่า
โจรมาแล้วนะ อ้างไปสวนบรรยากาศนิดๆอ่ะ
มันแม่นอยู่มันแหงเขามีอยู่
ครับ
แม่น
ถ้าแหงเขาลูดปุ่นเขาจะได้มาครั้งก็เขา ไปซ่อหาเงินอยู่
ครับครับถูก
ไปซ่อหาเงินอยู่แหงมีอยู่ผมเกิดกันละหกสิบห้าพินาทีเวิร์นแต่แต่นะไม่ทีมันก็เป็นจ่ายเขามันขนาดจ่ายเป็นบุญตะละอ่อนแล้วนะ
ครับ
มันก็ จะเอามาแต่แต่จะได้เดี๋ยวเอาอ้วงกันเดี๋ยวนี้หู้แล้วว่า ของที่มันทำไปนะมันเป็นเจ้าของเขาสักอย่าง มันเจ้าของเขาสักอย่างของไผ่ก็บอกโห มันมาอยู่กับเขาชั่วครั้งชั่วคราวอะไร
ของแผ่นดิน
ของแผ่นดินเฮ้อ
ครับครับของแผ่นดิน
เออ
<laughs>
ของแผ่นดินน่ะ
สุดท้ายมานะ
เออ
พ่อหลวง ของแผ่นดิน <laughs> หมด
เออมูเนี้ยที่มูเนี้ยผ่ายึดคลองมาก่อนเขาหัว
อืม
เป็นเอาไปดูมันก็ละว่าเฮ้ยรุ่นรุ่นสืบรุ่นรุ่นสืบรุ่นเต็น
แม่นแม่น
มันก็มาเจ้าของเขา
อืม
เอาไปอย่างมันเขาก็ทำสิ่งที่ดีๆไว้ ปากันให้ใจเย็นเอาแต่เย็นใจมั่นมั่นคงต่อ เนี่ยคือแนวคิดที่ว่าจะทำแนวคิดที่ว่าจะมาวางแผนช่วยกันเนี่ยแล้วก็เลงหาคนนี่นะเลงมาได้สามปีแล้วนะว่าอู้ไม่ทีอู้ตุตุตุ ตุต้องเจาะช่วยกันเนอะว่าไผ่พ่องที่จะมีใจเป็นบุญนะแต่ละบ้านเนี่ยต้องเลงคนนั้นคนนี้แล้วบอกกันแล้วก็ไปจักประจุงกับจวนกันมาไม่ใช่ว่าจักจุงอะจวน
อืม
จวนแล้วทำความเข้าใจกันให้แน่นแล้วก็
แม่น
ดึงช่วยกันทำงานช่วยกัน ไม่ใช่ว่า
อืม
มันจะว่า ไปโดนคนนั้นขวางโดนคนนี้ขวาง คนที่ขวางเขานะคนมีมันกล่อมเขามีนัก
อ๋อ
บุญเขามามีเตี้ยกล่อมบังเขาหมดเขาพอมาหันเลยบุญเนี้ย
อืมอืมอืม
แม่นแม่น
กล่อมบังเขาหมดละ อย่างไอ้ผู้สูงอายุเตี้ยจวนมาตอนนี้มามาเตี้ยเขาไปปุ่น จวนมาตังบุญมามา
เขาเขามีกำลัง
จวนมามีจวนมาบุญบอกให้มากับกล่อมบังเขาอยู่
แม่น
กล่อมบังเขาพอมาหันเตี้ยเขาจะก้อยเปิดถ้าเปิดนี่เขาเปิดเปิดมันก็จะเปิดได้เรื่อยๆนะ
เออต้อง แม่น
เนี่ยที่เขาไปเปิดบุญที่ดอยถ้ำวันนั้นแหละก็โอเคนะ
โอเคโอเค
วันนี้วันนั้นประประธานแบบอยู่เนาะ
ไปไหนหมู่ไปทางปุ่นอ่ะ
ไป
ไม่เหรอ
เอวไปแล้วกัน
เออไปแอล
เพชรบุรีไปแล้วเออ
<laughs> แม่น
วันวันวันที่สิบเก้าเนี่ยอย่าไปเปิดบุญที่หาใต้แหม จากนั้นมาเปิดบุญนี้ จากนี้ก็จะไป จากนี้ก็จะไป ห้วยต้ม วันพระวันศีลหรือว่าวัน เข้าพรรษาออกพรรษาวะเนาะ ไป ไปเปิดบุญกับปุ้นแหม
พวกกำนัน วันนี้เขาไปด้วยกันกำเนิดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะ ไป วัดบ้านกลางไปจะแจกพันป่า หมู่บ้านละถุง
หืม
หมู่บ้านละถุงเปิ้นเอา
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับ
แล้วเปิ้นจะเล่งเขาพ่อเปิ้นจะเอาไปห้าคนตำบลละห้าเขาก็ดึงเอาหมู่เขาเนี่ยไป
อ๋อ
เอาไปเอาไปอย่างเป้าหมาย
ห้าคน เปิ้นจะ
อบรมอย่าง
เปิ้นจะแจกฝาแจกยำได้แล้วกินข้าวฟรีเลี้ยงฟรีอยู่ฮะละ
กินข้าวฟรีเลี้ยงฟรีบ่จ้อยแล้วมันต้องมีเวทวัตถุประสงค์อย่างสักอย่าง
วัตถุประสงค์ที่ว่าเปิ้นจะมาปล่อยป่าเนาะเอาตุเจ้าตน
อ๋อเปิ้นเอานั้นฮือเฮาดอกเดี๋ยวนี้มีไหน
ก็ อันนั้นหมอบเพื่อแล้วเหรอวันนั้นน่ะ
มีที่ไหนอยู่ที่ไผ่ผมมาหันกับเตี้ย
ไอ้เหมียงไอ้ปุ้ย
อยู่ที่ปุ้ยนี่
อ่าบอกคือป้อมนั้น หอมทำบุญแล้วเพิ่นจะปั่นป่าอันนี้เขาไปด้วยกันปุ้นวันที่สิบเก้า
เออ
อันนั้นเป็นขายบัตรแสดง
สาวบาทใบสาวบาทสาวบาท
แล้ว นำเลาะให้กำนันจอมไหมเนี่ย นี่หน่อยละผมจะได้
ก็วันนั้นไผ่เอาไปนะวันนั้นน่ะ
ไม่ได้เอาไปคือประธานว่าเอาให้กำนันจอม
เออ
เวลาผมฮับมานะมันเป็นของผู้สูงอายุ มัน
เออ
อืม
ไปมันจะบารับ
แล้วมีไหนไง
มาหัว
ก็ผมว่าฮือไปวันนั้นนะ
ผมไม่ได้เอาแม่กับยองโต๊ะที่หน้าตกเก่าฮันนี่ ผมว่าเอาไปให้กำนันจอมบนเดอร์ประธาน มันมาในนามของผู้สูงอายุ
เอ๊ะ
เออแล้วหันอีปุ้ยส่งไลน์พอแล้วบอกว่ามันเอาไปฮื้อไผ่ที่ไหนไปแจกไปจ่ายตังใดเดี๋ยว
เออ
แล้วก็บอกแบบไปขายเออก็หามันขายนี่ต้องถามมันเลย
เดี๋ยว วันพระนี่ก่อนเดี๋ยวเอาไปขาย
เออเดี๋ยวจะทำ
คำเดียวนะ อู้คำเดียวนะอู้เรื่องนี้
ผมจะได้เอาแม่ว่า
วันนั้นหนอมล่อไปอีกคนน่ะ
ไปไหน
มีกี่คนหนอมล่อนะ
มาประชุมนี่
เขาบอกเอามาสักคน ก็ผมบอกให้ประธานว่าเอาไปให้กำนันจอมฮั่นเป็นประธานผู้สูงอายุขอแจกให้ผู้สูงอายุฮั่นก่อน
เยอะ